รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ม่อนแจ่มที่เที่ยวยอดฮิตอันดับต้นๆของเชียงใหม่ บรรยากาศดี อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี หากใครอยากจะใกล้ชิดธรรมชาติ ซึมซับบรรยากาศแบบนี้นานๆ ชวนไปเช็คอิน นอนชิลดูดาว ท่ามกลางลมหนาวกันได้เลยค่ะ กับไร่สกายไฮโฮมสเตย์ติดตามได้ใน focusthailand สัปดาห์นี้นะคะ สนับสนุนโดยไร่สกายไฮโฮมสเตย์ม่อนแจ่ม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ focusthailand นะคะ สัปดาห์นี้ออกไปรับลมหนาวขึ้นเหนือนอนเต็นท์ยอดดอยที่ม่อนแจ่มกันค่ะ ม่อนแจ่มตั้งอยู่ที่ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ ด้วยระยะทางเพียง สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แถมทางผ่านก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวให้แวะชมอีกมากมายด้วยค่ะ ม่อนแจ่มถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรยอดนิยมของคนไทยนะคะ สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้วยังเป็นดอยที่เต็มไปด้วยสวนผักสวนดอกไม้ ธรรมชาติที่สวยงาม ภูเขาสลับซับซ้อนที่มองดูแล้วสบายตา แนะนำให้ไปเที่ยวช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ ก็จะมีทะเลหมอกสีขาวปุกปุย สร้างความสวยงามให้แก่ผู้พบเห็นนะคะ
ครับถ้าพูดถึงเสน่ห์ของม่อนแจ่มนะม่อนแจ่มนะครับคงหนีไม่พ้นการมาซึมซับบรรยากาศความหนาวเย็นบนยอดดอยครับอีกทั้งยังเป็นที่สถานที่พักพักผ่อน หลีกหนีความวุ่นวายในตัวเมืองครับผมจริงๆแล้วม่อนแจ่มก็สามารถที่ท่องมาเที่ยวได้ทุกฤดูกาลนะครับผมถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาดูพืชผักนี้ครับส่วนช่วงหน้าฝน ก็จะมาดูสวนสตรอเบอรี่อย่างนี้ครับผม ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็ส่วนมากก็จะมาดูสวนดอกไม้อย่างนี้ครับ
จุดสำคัญสำคัญบนดอยม่อนแจ่มสำหรับคนชอบดอกไม้นะคะ ก็ต้องไม่พลาดเลยที่นี่ค่ะ จุดชมวิวลอยฟ้าแห่งใหม่สกายวอล์กทางเดินเหนือเมฆที่จะพานักท่องเที่ยว เดินล่องลอยไปตามสวนดอกไม้ ชมวิวธรรมชาติแบบพาโนรามา มีความยาวตลอดเส้นทางกว่า หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ตั้งอยู่บนม่อนแจ่ม ห่างจากปากทางเข้าจุดชมวิวประมาณ ห้าสิบ เมตร จุดนี้นะคะถือได้ว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่ล่าสุดของม่อนแจ่มเลยก็ว่าได้ค่ะ ภาพบรรยากาศทางเดินไม้ที่ลายล้อมไปด้วยสวนดอกไม้ เป็นบรรยากาศที่สุดฟินที่ควรมาสัมผัสจริงๆเลยล่ะค่ะ บนดอยม่อนแจ่มนอกเหนือจากวิวสวยๆก็ยังมีอะไรดีๆน่าชมอีกเยอะเลยนะคะ และเรามาถึงม่อนแจ่มก็ต้องไม่พลาดรถฟอร์มูล่ามงค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาเล่นให้ได้เลยนะคะ สนุกท้าทายแบบต้องลอง เป็นเครื่องเล่นพื้นบ้านของชาวเขาเผ่ามงที่หาดูได้ยากค่ะ จะมีเฉพาะบนดอย และก็จะเห็นได้เวลามีการแข่งขันช่วงปีใหม่มงเท่านั้นค่ะ การเล่นนะคะก็ต้องใช้วิธีการไหลลงมาจากเนินที่ลาดชัน หากต้องการจะหยุดรถก็จับคันเบรกที่อยู่ตรงกลางด้านหน้านะคะ แต่เบรกเพียงนิดเดียวรถก็หยุดแล้วค่ะ รับรองค่ะว่าสนุกและก็มันสุดๆ ค่าบริการเขาคิดเป็นรอบนะคะ รอบละ ห้าสิบ บาทต่อท่านค่ะ ชมความสนุกสนานของฟอร์มูล่าม้งไปพลางๆก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปพบกับที่พักของทริปนี้กับไร่สกายไฮโฮมสเตย์ที่พักวิวสวยบนดอยม่อนแจ่มกันค่ะ เปิดแล้ววันนี้สระว่ายน้ำโต้คลื่นแห่งเดียวใจกลางเมืองชลบุรี สนุกกับคลื่นยักษ์และสไลเดอร์สามระดับโฟมฟองไอน้ำตะลุยเครื่องเล่นอีกมากมายพบกันที่ชลบุรีสปอร์ตคลับ
I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love.
สนับสนุนโดยไร่สกายไฮโฮมสเตย์ม่อนแจ่ม ดอยม่อนแจ่มเหมาะแก่การไปพักผ่อนมากๆค่ะ ยิ่งอากาศเย็นได้ถ่ายรูปสวยๆ มีสวนดอกไม้ ไร่สตรอเบอรี่ ตื่นเช้ามาเราก็ดูทะเลหมอก ซึ่งสามารถดูได้จากระเบียงหน้าที่พักเลยค่ะ ใคร plan ไปเที่ยวที่ม่อนแจ่มอยู่ เช็คอินชิลๆวันนี้ ทางรายการมีที่พักมาแนะนำกันนะคะ เป็นที่พักใจกลางม่อนแจ่ม วิวสวยบรรยากาศดี มองเห็นทะเลหมอก สูดอากาศสดชื่น พักผ่อนกันให้หายเหนื่อยไปเลยค่ะ
จริงๆแล้วทั้งโซนบนนี้ครับเรียกว่าม่อนแจ่มหมดเลยครับผมแต่ว่าของผมจะอยู่ห่างจากตัวม่อนแจ่มประมาณแปดร้อยเมตรครับใช้เวลาในการเดินทาง สี่ถึงห้า นาทีครับจุดเด่นของผมก็คือที่พักของผมนะครับจะตั้งอยู่บนยอดดอยครับผมก็จะมีลมหนาวตลอดทั้งปีนะครับทั้งหมดมีสิบสี่หลังครับผมจะแบ่งออกเป็นสี่แบบครับแบบแรกก็เป็นตัวบ้านกระจกครับผมแบบที่สองเป็นตัวโดมแบบที่สามเป็นกระโจมครับแล้วก็แบบที่สี่เป็นตัวบ้าน Family ครับจริงๆแล้วไอเดียมันออยู่ที่นักท่องเที่ยวด้วยครับผม เขาชอบแบบแบบนี้ครับมันจะได้ซึมซับกับบรรยากาศข้างบนยอดดอยด้วย
ไร่สกายไฮโฮมสเตย์เป็นที่พักสไตล์เรียบง่ายค่ะ เน้นความกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติ บรรยากาศดี ทุกมุมนะคะ สามารถรับวิวสวยๆ ได้พร้อมๆกัน แถมยังมีที่จอดรถส่วนตัวสะดวกสบายเป็นอย่างมากเลยค่ะ บ้านพักที่ไร่สกายไฮโฮมสเตย์ก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ หลังนะคะ ทุกหลังตั้งอยู่บนริมเนินเขา มีระเบียง วิวดีทุกห้องเลยค่ะ โดยบ้านพักจะแบ่งออกเป็น สี่ แบบด้วยกัน โดยแบบแรกนะคะเรียกว่าบ้านกระจกค่ะ เป็นบ้านหลังขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับสองท่าน ตัวบ้านติดกระจกใสรอบด้านเลย เพื่อให้เราสามารถนอนชมวิวสวยๆได้จากภายในห้อง เพิ่มระเบียงกว้างๆหน้าห้องสำหรับนั่งเล่นด้วยค่ะ บ้านในแบบถัดมานะคะเป็นแบบบ้านโดมค่ะ ลักษณะก็เป็นเต็นท์ทรงกลม มีทั้งหมด สี่ หลังนะคะ วางที่นอนสำหรับ สองท่าน นักท่องเที่ยวที่พักโดมก็สามารถจะชมวิวสวยๆได้หลายมุมมองค่ะ ที่พักแบบที่สามจะเป็นเต็นท์หลังใหญ่แบบ Family สามารถรองรับได้ถึงสี่ท่านนะคะ มีเพียงสี่หลังเช่นกัน ซึ่งบ้านพักแบบนี้ก็จะมาพร้อมกับระเบียงกว้างๆ ที่ปูหญ้าเทียมสำหรับนั่งเล่น ก็จะเหมาะเป็นพื้นที่สังสรรค์ยามค่ำคืนนะคะ ในบ้านพักวางที่นอนขนาดห้าฟุต หนานุ่มสองที่ พร้อมผ้าห่มหนาๆอุ่นๆ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ข้างๆติดกับตัวเต็นท์ไม่ต้องเดินไกลเลยค่ะ บ้านในแบบสุดท้ายจะเป็นแบบเต็นท์กระโจมรองรับสำหรับสองท่านนะคะ เป็นบ้านพักที่นักท่องเที่ยวนิยมที่สุดเลย ให้อารมณ์เสมือนตั้งแคมปิ้งริมดอย แต่ว่ามีความสะดวกสบายเป็นที่สุดเลยค่ะ เลือกบ้านพักในแบบที่ชอบกันได้แล้วนะคะ ถึงเวลามื้อค่ำช่วงเวลาของความอิ่มฟินเวอร์ เวลาที่ทุกคนรอคอยค่ะ เซตหมูกระทะที่จะมาเสิร์ฟร้อนๆถึงระเบียงหน้าห้องกันเลยทีเดียวค่ะ หมูกระทะชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดมาเต็มๆ ทั้งหมูกุ้งหมึกสด ผักที่สำคัญขาดไม่ได้กับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะใครไม่อิ่มเขาก็มีเมนูตามสั่งง่ายๆมาเสริมอีกด้วยนะคะ หรือว่าใครจะพกขนมนมเนยของปิ้งย่างอื่นๆไปเพิ่มก็ตามสะดวกเลยค่ะ ขอตัวไปทานหมูกระทะนอนชมดาวกระพริบสำหรับค่ำคืนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีกิจกรรมลุยๆกันต่อที่ม่อนแจ่มอีกติดตามช่วงหน้าค่ะ หลีเป๊ะ เกาะในฝันสวรรค์ของนักเดินทาง จองแพ็กเกจเที่ยวหลีเป๊ะที่พักบนเกาะในเครือกัทลีบีชรีสอร์ทได้แล้ววันนี้ สนับสนุนโดยไร่สกายไฮโฮมสเตย์ม่อนแจ่ม วันนี้เริ่มเช้าวันใหม่ดูพระอาทิตย์ขึ้นรับแสงอ่อนๆ เดินเล่นชมสวนดอกไม้รอบๆที่พัก จิบกาแฟเครื่องดื่มร้อนๆที่ทางที่พักจัดเตรียมเอาไว้ให้ในบริเวณห้องอาหาร พร้อมกับรับมื้อเช้าที่จัดมาเป็นข้าวต้มหมูหม้อใหญ่ๆ กับไข่ต้มไม่อิ่มเติมได้ไม่อั้นเลยค่ะ
ครับของผมอาหารเช้าก็จะเป็นอาหารเช้าฟรี มีกาแฟโอวัลตินชงฟรีครับ แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีบริการหมูกระทะครับผมของผมก็จะมีการบริการรับส่งลูกค้าครับไปดูไปชมสวนดอกไม้ ชมสวนสตรอเบอรี่ ครับที่ใกล้ๆที่พักครับผม
หลังมื้อเช้าทางที่พักก็ยังมีกิจกรรมไว้รองรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ ก็คือการนั่งท้ายรถกระบะค่ะ พาเที่ยวชมสวนดอกเก๊กฮวย ที่ห่างจากที่พักไปไม่ไกลค่ะ เนื่องจากทางที่ขึ้นชมสวนดอกเก๊กฮวยนะคะ ค่อนข้างจะแคบแล้วก็ลาดชันค่ะ ทางที่พักจะมีบริการพานักท่องเที่ยวเที่ยวชมทุ่งดอกเก๊กฮวยสีเหลืองอร่ามกำลังบานเต็มเนินเขาที่สลับสูงต่ำแห่งนี้นะคะก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปค่ะ แม้แดดจะร้อนแค่ไหนนักท่องเที่ยวก็ไม่หวั่นที่จะเก็บภาพสวยๆกลับไปกันค่ะ ต่อจากสวนดอกเก๊กฮวยนะคะ ก็ไปต่อที่สวนสตรอเบอรี่ค่ะ ช่วงที่ทีมงานขึ้นมาเก็บภาพยังเพิ่งเริ่มติดดอกติดผลนะคะ เจ้าของไร่เขาบอกว่าผลผลิตจะออกเต็มที่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ ซึ่งก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมและชิมสตรอเบอรี่สดๆจากสวนแบบปลอดสารพิษกันด้วยล่ะค่ะ นอกจากไร่และสวนดอกไม้แล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งที่จะต้องไม่พลาดเช่นกันในการเที่ยวม่อนแจ่ม หากใครเคยไปเที่ยวม่อนแจ่มก็จะเห็นป้ายไปม่อนล่องนะคะ จุดชมวิวที่สูงที่สุดในอำเภอแม่ริม สามารถมองเห็นวิวของเมืองเชียงใหม่ได้ด้วย ม่อนล่องตั้งอยู่ในโครงการหลวงบ้านหนองหอย ถูกพัฒนาขึ้นให้เป็นจุดชมวิวและเป็นจุดกางเต็นท์ อากาศดีตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวอากาศจะหนาวและก็ดีมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร หากท่านที่ต้องการจะขึ้นไปกางเต็นท์จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เนื่องจากม่อนล่องเนี่ยไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆเลยนะคะ และบริเวณจุดชมวิวม่อนล่องนะคะ ยังเป็นที่ตั้งศาลของขุนหลวงวิรังคะอดีตกษัตริย์ชาวลัวหรือลาวจักรราชค่ะ กลุ่มชนที่ปกครองอาณาจักรล้านนา แปด ดินแดนในบริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย หรือชื่อเดิมนครธรรมิละนะคะ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็บอกเล่าต่อๆกันมานะคะ ว่าขุนหลวงวิรังคะ เป็นเจ้าเมืองระมิงนคร เป็นกษัตริย์ที่แข็งแกร่งและมีคาถาอาคมแก่กล้าค่ะ
ตอนนี้ของผมจะมีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าจอง ตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับ ก็จะจองหนึ่งหลังแถมหมูกระทะหนึ่งชุดครับผม ผมขอเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะสายเที่ยวสายพักผ่อนครับผม เชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวม่อนแจ่มครับ แล้วก็มาพักผ่อนซึมซับบรรยากาศความหนาวเย็นบนยอดดอยได้นะครับครับ สุดท้ายนี้ผมก็ฝากให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับผม เพราะว่าบนนี้ครับนักท่องเที่ยวก็เยอะครับ แล้วก็ ไม่ว่าถังขยะเอ่ยที่นักท่องเที่ยวพามาเอ่ยก็ขอขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาด้วยนะครับ
และนี่ก็เป็นอีกทริปที่ม่อนแจ่มกับการพักผ่อนสั้นๆเพียง สอง วัน หนึ่ง คืน กับเส้นทางเที่ยวเหนือที่จะไปต่อยังจุดต่อไป แม้จะใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่ความอิ่มเอมเต็มอิ่มกับบรรยากาศวิวสวยอาหารสดๆใหม่ๆ ก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังค่ะ มีโอกาสสักครั้งนะคะ นอนเต็นท์ชมวิวกินหมูกระทะที่ม่อนแจ่มสุขและสุดคุ้มทีเดียวค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Focus Thailand แล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Focus Thailand Review on Air ที่เที่ยวชิลชิมช็อปทั่วเมืองไทย คุณผู้ชมที่สนใจสมัครสมาชิก เอฟ ซี ที Member เพื่อจองที่พักกับโรงแรมรีสอร์ทที่ทางรายการนำเสนอไปแล้ว สามารถสมัครเข้าไปใน ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะที่ แอท ไซน์ เอฟ ซี ที ที วี พร้อมชมรายการย้อนหลังติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook slash Focus Package และอย่าลืมกดไลค์ให้ทริปที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะ พบกันครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ